สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนาย ดวงประจำเดือนเมษายนกับชีต้า ภาพรวมของคุณในเดือนนี้และเรื่องเด่นประจำสัปดาห์มีอะไรบ้างไปรับฟังกันค่ะ ภาพรวมของคนตุลในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีความสมถะกินอยู่อย่างพอเพียงค่ะ เพราะว่าดาวการเงินน่ะจะเดินไม่โดดเด่นตลอดเดือนนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสเล็งลัคนาเป็นเดือนสุดท้ายค่ะ ทำให้เดือนนี้มีโอกาสเข้าไปสัมพันธ์กับเพื่อนผู้ใหญ่ สังคมของผู้มีปัญญาสนใจศึกษาหาความรู้มากกว่าออกไปสังสรรค์หรือเที่ยวเตร่ค่ะ มองว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด ในเดือนนี้ค่ะ ดวงดาวจะไปลอยรวมตัวกันอยู่ในภพอริเป็นจำนวนมาก และมีดาวพินทุบาทอีกสองดวงนะคะ ทำให้เดือนนี้ทำอะไรมักมีปัญหา มีอุปสรรคได้โดยง่ายค่ะ จนทำให้จิตใจบางทีก็รู้สึกห่อเหี่ยวไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจะเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามาบ้าง ยังไงก็ตามนะคะ เดือนนี้ให้ระวังรักษาเรื่องของสุขภาพให้ดีค่ะ อยากจะให้ทำตัว low profile อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน พยายามศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่สนใจค่ะ ไหว้พระสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นดาวดวงเดียวที่โดดเด่นมากเลยค่ะ แล้วก็โดดเด่นตลอดเดือนด้วย หากทำตัวสัมพันธ์กับครูบาอาจารย์และศาสนาจะถือว่าเป็นมงคลชีวิตอย่างดีในช่วงนี้เลยค่ะสำหรับสี่เรื่องเด่นในเดือนนี้ของคุณคือ เรื่องที่หนึ่ง ชีวิตต้องสู้ ลุยแก้ปัญหา ในวันที่สองเมษายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวจะโคจรเดินเข้าสู่ภพอริ แล้วก็โคจรร่วมกับกลุ่มดาวเป็นจำนวนมาก ถือว่าในเดือนนี้ค่ะ ตัวคุณจะเดินหน้าเข้าสู่ปัญหาต่างๆ เข้าไปเคลียร์ไปสะสางสิ่งต่างๆที่คั่งค้างหรือหมักหมมเอาไว้นะคะ แต่อุปสรรคก็ยังมีมากอยู่ค่ะ จึงยังไม่ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงเอาตัวเองให้รอดก่อนช่วงนี้นะคะจะเก็บเนื้อเก็บตัวหรือเจอแต่เฉพาะคนที่จำเป็นหรือคนที่คนจะต้องเจอเท่านั้น จะไม่ได้ชวนใครไปเที่ยวที่ไหน อาจจะไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวหรือกินหรูอยู่ดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องมาเคลียร์ปัญหาหรือจัดระเบียบชีวิตของตนเอง เรื่องความสัมพันธ์กับคนรักนะคะ อาจจะมีปัญหาความขัดแย้ง เรื่องทรัพย์สิน หรือปัญหาครอบครัวค่ะ แต่ถ้าไม่ใช้อารมณ์คุยกันก็พอคุยกันได้อยู่ค่ะ หรือใช้ญาติพี่น้องนะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสาร เรื่องผลประโยชน์นะคะ มองว่ามักจะได้ยากหรือได้น้อยกว่าเดิมค่ะ หากว่ามีเรื่องอึดอัดนะคะ มักไม่ค่อยพูดกับใคร แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเปิดใจก็สามารถปรึกษาเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องของคุณได้ เรื่องที่สอง งานน้อยป่วยบ่อย ในวันที่ แปด เมษายนนะคะ จะมีการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ทำให้ดาวอาทิตย์ภพลาภะของคุณดับแสงลงค่ะ ลาภะเนี่ยคะก็คือเรื่องของความสำเร็จหรือโชคลาภ ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกเรื่องนี้จึงไม่โดดเด่นค่ะ แนวคราดเนี่ยนะคะจะเกิดที่ภพอริ ซึ่งโดยปกติจะไม่ส่งอิทธิพลกับคนตุลค่ะ แต่ว่าการเกิดคราดในครั้งนี้กลับเกิดอิทธิพลกับคุณนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ดันมาลอยสัมพันธ์กับแนวคราดค่ะ เหมือนกับว่าเขากำลังมีเรื่องกันอยู่อะค่ะ แล้วเราก็เข้าไปเจอลูกหลงนั่นเองนะคะ ทำให้คุณอาจจะมีโอกาสเกิดนะคะ เรื่องของอุปสรรค ปัญหาเรื่องงาน งานเนี่ยมันก็จะน้อยลง งานก็จะได้ลำบากนะคะ หรือว่าลูกค้ามีปัญหา บางคนก็ยกเลิกงาน ทำงานเนี่ยมักจะได้ผลประโยชน์ต่างๆน้อยลงค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าออนไลน์เนี่ยก็มองว่าไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ทำอะไรมักจะรู้สึกมันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ เรื่องของการลงทุนหวยหุ้น มองว่าชะลอตัวลงนะคะ ทำให้สัปดาห์ที่สองเนี้ยค่ะ อยากจะให้คุณมุ่งเน้นไปเรื่องของการแก้ปัญหา ตามสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ซึ่งก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ใช้วิธีการแก้ปัญหากับพยายามฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆ สัปดาห์นี้นะคะ อยากให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าดวงดาวจะไปลอยอยู่ในภพอริถึงหกดวงนะคะ บางทีอาจจะเกิดอาการ อาการป่วยต่างๆมากมายนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอาการปวดหัวปวดตาความดันไมเกรน ความร้อนหรือว่าฮีทสโตรกเนี่ยนะคะ รวมถึงเรื่องของฟืนไฟก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษด้วย เรื่องที่สอง งานน้อยป่วยบ่อย ในวันที่ แปด เมษายนนะคะ จะมีการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ทำให้ดาวอาทิตย์ภพลาภะของคุณดับแสงลงค่ะ ลาภะเนี่ยคะก็คือเรื่องของความสำเร็จหรือโชคลาภ ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกเรื่องนี้จึงไม่โดดเด่นค่ะ แนวคราดเนี่ยนะคะจะเกิดที่ภพอริ ซึ่งโดยปกติจะไม่ส่งอิทธิพลกับคนตุลค่ะ แต่ว่าการเกิดคราดในครั้งนี้กลับเกิดอิทธิพลกับคุณนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ดันมาลอยสัมพันธ์กับแนวคราดค่ะ เหมือนกับว่า เขากำลังมีเรื่องกันอยู่อะค่ะ แล้วเราก็เข้าไปเจอลูกหลงนั่นเองนะคะ ทำให้คุณอาจจะมีโอกาสเกิดนะคะ เรื่องของอุปสรรค ปัญหาเรื่องงาน งานเนี่ยมันก็จะน้อยลง งานก็จะได้ลำบากนะคะ หรือว่าลูกค้ามีปัญหา บางคนก็ยกเลิกงาน ทำงานเนี่ยมักจะได้ผลประโยชน์ต่างๆน้อยลงค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าออนไลน์เนี่ยก็มองว่าไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ทำอะไรมักจะรู้สึกมันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ เรื่องของการลงทุนหวยหุ้น มองว่าชะลอตัวลงนะคะ ทำให้สัปดาห์ที่สองเนี้ยค่ะ อยากจะให้คุณมุ่งเน้นไปเรื่องของการแก้ปัญหา ตามสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ซึ่งก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ใช้วิธีการแก้ปัญหากับพยายามฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆ สัปดาห์นี้นะคะ อยากให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าดวงดาวจะไปลอยอยู่ในภพอริถึงหกดวงนะคะ บางทีอาจจะเกิดอาการ อาการป่วยต่างๆมากมายนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอาการปวดหัวปวดตาความดันไมเกรน ความร้อนหรือว่าฮีทสโตรกเนี่ยนะคะ รวมถึงเรื่องของฟืนไฟก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษด้วย เรื่องที่สาม ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ชีวิตโดดเด่น ในวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรมาเล็งลัคนาเป็นมหาอุดร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตร เรียกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ มองว่าปัญหาและอุปสรรคจะเริ่มลดน้อยลงแต่ยังมีอยู่นะคะ จะมีโอกาสดีๆที่ได้รับนะคะ จากเพื่อนญาติพี่น้องหรือว่าสังคมค่ะ อาจจะเป็นโอกาสทางการงาน การได้ connection ที่ดีๆ หรืออาจจะได้รับโอกาสในการปฏิบัติหน้าที่อะค่ะ หรือว่าได้รับมอบหมายให้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของการมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีโอกาสเข้าไปอยู่ในกลุ่มหรือสังคมของผู้มีเกียรติคนที่มีความรู้ หรืออาจจะมีโอกาสได้รับชื่อเสียงคำชื่นชมอะค่ะ ทำอะไรช่วงสัปดาห์ที่สามเนี่ยมักได้รับการอุปถัมภ์และผู้ใหญ่สนับสนุน แต่ก็อาจจะต้องระวังนะคะ เรื่องของรายจ่ายที่จะมีมาแบบปุบปับอะค่ะ เพราะว่าดาวเกตนะคะ จะโคจรมากระทบค่ะ ดาวอังคารเสาร์ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน รายจ่ายจะมีมาแบบปุบปับ อาจจะมาจากค่าบ้าน ค่ารถ การซ่อมแซมบ้านรถ หรือค่าใช้จ่ายของบุตรหลานบริวาร ซึ่งเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ มองว่าการเงินเนี่ยไม่โดดเด่นสำหรับคุณเลยอะค่ะ ถึงคุณจะมีโอกาสดีๆในช่วงนี้ แต่รายจ่ายก็ต้องระวังด้วยค่ะ เรื่องที่สี่ กู้เงินผ่าน มีเกณฑ์เป็นหนี้ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพอริ ซึ่งดาวอังคารสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินของคุณค่ะ ก็จะโคจรเข้าสู่จุดอับไปอีกหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ มองว่าก่อนหน้านี้เรื่องของการเงินของคุณก็ไม่โดดเด่น มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ท้ายเดือนนี้ค่ะ การเงินเข้าสู่ภพอริ ก็จะทำให้มีโอกาสได้เงินน้อยลงนะคะ หรือว่าเอาเงินเนี่ยไปเคลียร์หนี้ ก็แสดงว่าบางคนอาจจะกู้เงินได้นะคะ กลายเป็นคนมีหนี้นั่นเองนะคะ กว่าดาวการเงินของคนจะโคจรเข้าสู่ภพนี้นะคะ ใช้เวลาถึงหนึ่งปีครึ่ง แล้วก็จะอยู่ตรงนี้อยู่อีกหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ใครจะกู้เงินนะคะ ตอนนี้มองว่าโอกาสกู้ผ่านสูงมากเลยนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเล็งลัคนาอยู่ได้คู่มิตร สำหรับคนที่ไม่ต้องการกู้เงินใครนะคะ แนะนำให้ช่วงเวลานี้นะคะ ใช้เวลาเคลียร์หนี้ให้มากที่สุดนะคะ คือทำตัวตามดาวค่ะ เพราะว่าคนตุลมีเกณฑ์สัมพันธ์เรื่องหนี้สิน หากใช้หนี้สินในช่วงนี้มองว่าโอกาสที่เจ้าหนี้นะคะ จะลดต้นลดดอกให้อีกอ่ะ จะมีสูงมากเลยค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาคือดาวแห่งคุณธรรม ประธานของฝ่ายศุภเคราะห์ ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเรียกว่าหยวนหยวนยอมยอมให้คุณนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ดาวศุกร์ดาวประจำตัวค่ะ จะโคจรออกจากภพอริมาเล็งลัคนาทำให้ช่วงสิ้นเดือนนะคะ คุณก็จะออกจากภาวะการเก็บเนื้อเก็บตัว ออกมาสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ชีวิตจะมีความเร่งรีบมากขึ้น อาจจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำหลายๆอย่าง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายรายเดือนในเดือนนี้สำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology มีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ